เสนอนำเที่ยวหมู่บ้านโอท็อปนวัตวิถี สนามเหมืองดอลลาร์บ้านท่าพุด นาแงะ หมู่ที่ 1 ตำบลนาเหรง อำเภอนบพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราช สนามเหมืองดอลลาร์เป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ของชุมชนบ้านนาแงะ ซึ่งชาวบ้านและผู้นำชุมชน ร่วมกันพัฒนา โดยใช้งบประมาณจากโครงการ SML ของหมู่บ้านเดิมพื้นที่แห่งนี้เคยเป็นเหมืองแร่ดีบุกในอดีตมีชาวต่างชาติเข้ามาทำเหมือง และใช้เงินสกุลดอลลาร์จึงเป็นที่มาของชื่อ สนามเหมืองดอลลาร์ ต่อมาชุมชนได้เล็งเห็นถึงคุณค่าและประโยชน์ของสนาม จึงนำพันธุ์ปลาจากแหล่งน้ำธรรมชาติ และจากหน่วยงานราชการมาปล่อย พร้อมจัดกิจกรรมต่างๆ เช่นงานลอยกระทง และเทศกาลตกปลาประจำปีเพื่อสร้างรายได้ให้กับหมู่บ้าน ในปีพุทธศักราช 2560 หมู่บ้าน ได้เข้าร่วมโครงการชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีมีการปรับปรุงภูมิทัศน์จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว และสถานที่พักผ่อนของชุมชนปัจจุบันอยู่ภายใต้การดูแลและพัฒนาโดยเทศบาลตำบลนาเหรง เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่สำคัญของตำบลนาเหรง